สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำ เอ่อการเขียนแบบนะครับผม เอ่อที่จับโทรศัพท์นะครับ อันนี้คือชิ้นส่วนที่หนึ่งนะครับ คือส่วนฐานนะครับ ที่ยึดกับ เสาที่ยึดโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราคลิกไปที่กระดาษ บนซ้ายนะครับผม จากนั้นมันก็จะมีขึ้น หน้า โปรแกรมต่างๆนะครับผม ให้เราเลือก Standard ไอ พี ที นะครับ หลังจากนั้นเราเลือกมาแล้ว มันจะเป็นหน้าว่างๆนะครับ ไม่มีอะไร เราจะกด Sketch นะครับผม ก็จะมีให้เราเลือกแกนนะครับ แกนต่างๆ แต่วันนี้เราจะใช้ x y นะครับผม แล้วก็คลิกไปเลยครับ จากนั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ ชั้นแรกนะครับ เราจะใช้วงกลมนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ จากนั้นเราก็ extrude นะครับผม ชั้นแรกเราจะใช้ สิบ มิลนะครับ ต่อแล้วก็เราก็จะมากดสเก็ตอีกรอบนึงนะครับ เราจะเริ่มทำวงกลมชั้นที่สองนะครับผม วงกลมชั้นที่สองเราจะใช้ วงกลมขนาด หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เราก็จะกด Finish Sketch นะครับผม แล้วก็ ใช้คำสั่ง extrude เหมือนเดิมนะครับผม ชั้นที่สองเราจะยืดแค่ เจ็ด มิลนะครับ ก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นะครับผม ต่อไปครับ เราก็จะมากดสเก็ตอีกหนึ่งรอบ เราจะเริ่มทำวงกลมชั้นที่สามครับผม วงกลมชั้นที่สามเราใช้ วงกลมขนาด เก้าสิบสอง มิลนะครับ ก็กด Finish Sketch ครับผม แล้วก็ใช้คำสั่ง extrude เหมือนเดิมครับ extrude ชั้นที่สามเราจะใช้แค่หนึ่งนะครับผม แล้วก็จะมาสเก็ตชั้นที่สี่นะครับ ชั้นที่สี่วงกลมของเราจะขนาดลดเหลือ เจ็ดสิบสอง มิลนะครับ แล้วก็กด Finish Sketch ครับผม แล้วก็ extrude เหมือนเดิมนะ ขนาด หนึ่ง มิลเหมือนเดิมครับ ต่อไปเราก็จะมาสเก็ตนะครับผม วงกลมชั้นที่ห้าครับผม วงกลมชั้นที่ห้ามีขนาดเล็กลง ห้าสิบสอง มิลนะครับ แล้วก็ Finish Sketch เหมือนเดิมครับผม หลังจากนั้นก็ใช้คำสั่ง extrude เหมือนเดิมครับผม extrude ขึ้นมาก็หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปวงกลมชั้นที่หกนะครับผม วงกลมชั้นที่หกจะมีขนาดเล็กลงไปอีกนะครับ คือ สามสิบสอง มิลนะครับ จากนั้นก็ extrude เหมือนเดิมนะครับผม extrude หนึ่งเหมือนเดิมครับผม ต่อไปเราจะกดสเก็ตอีกรอบหนึ่งนะครับ คราวนี้เราจะใช้วงกลมขนาด สิบหก นะครับผม Finish Sketch ครับ เราใช้คำสั่ง extrude เหมือนเดิมครับ แต่เปลี่ยนข้างล่างนะครับ จาก จากที่เราต้องการให้เพิ่มเลยนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นคัทครับผม เราจะทำการกินเนื้อชิ้นงานนะครับผม กินเนื้อลงไปประมาณ ยี่สิบ นะครับ ก็จะได้รูปทรงประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปครับ เราจะมาทำการใช้คำสั่ง fillet ครับผม เราจะทำการให้มุมครับ จากที่เป็นฉากๆ เราจะทำให้เป็นโค้งนะครับ ชั้นแรกเราจะใช้ห้านะครับ ชั้นแรกกับชั้นสองครับ เราเราจะใช้ห้านะครับผม ต่อไปนะครับผม ชั้นที่ สามถึงหกนะครับ เราจะใช้ สองมิลนะครับผม ก็จะได้รูปทรงประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำเกลียวข้างในรูนะครับผม เราก็จะใช้เกลียว เอ็ม สิบหก คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ ยาว ยี่สิบ นะครับผม ก็คือความลึกของรู ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนสีนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยครับผม ก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ ชิ้นที่หนึ่งจบเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ